เอาขอเสียงสาวโสดหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ พวกเรา Buddha Bless คิดยังไงที่ช่องป๊อปกลับมาอีกครั้งครับ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปไหนครับ ไปแล้วเหรอครับ
ดีครับวงการเพลงแล้วก็วงการบันเทิงก็ได้มีอะไรสีสันอะไรให้แบบว่าติดตามกันได้อีกนะครับผม
ก็ฝากแฟนๆนะครับ ชาวป๊อปนะครับ ช่วยติดตามผลงานพวกเราและศิลปินท่านอื่นๆนะครับ ในช่องนี้เพราะว่ามีจากทุกค่ายนะครับ ให้ฟังกันมาตรฐานดีครับ
ขอบคุณมากครับ